ตอนนี้ก็นั่งตากแดดครับผม นั่งเบิ่งควายเล่นน้ำเนาะครับเนาะ โอ้เป็นตาเย็นคักเว้ย ตัวน้อยๆยิงเขี้ยวแกกแสกนะครับผม อืม งอนะ เอ้ย ควายน้อยกำลังเป็นตาหักครับผม ไปขึ้นไปทางคุณ ไปเลย ผู้ขึ้นไปท่าผู้ไป อ่ากินน้ำก่อน ไปเลยไปเลย <coughs> หมอน้อยๆกำลังเป็นตาหักครับผม เนี่ย <laughs> เดี๋ยวครับผมความสุขของผมก็ได้เนาะครับเนาะ คนอื่นอาจจะมีความสุข ที่มีรถราคาแพงมีบ้านราคาแพงนะครับ แต่สำหรับผมแล้วส่ำนี้สุขที่สุดในโลกแล้วครับผม ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ อากาศก็ดีครับผมบ่มี พี เอ็ม จุดห้าจุดหกบ่มีหยังครับผม เฮ็ดโจรโปมอยู่ครับผมเอ้ยสบายคักนะครับ อีสานบ้านนอกเฮาเนาะครับเนาะ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายครับผม ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆเข้าไว้ครับ บ่มีผู้ใดอยู่พอพันปีจักคนหรอกครับ อืมอีหลีครับผม คนเฮาแสวงหาความสุขครับผมอ่า ที่หาหันหานี่หาตาตีตาล้านหาให้หยังครับผมหาเพื่อให้ตัวเองสบายแม่นบ่ครับผมมันบ่สบายเด้อครับผมแฮ่งหาแฮ่งลำบาก แต่เราหยุดหาปุ๊บ อ่ากลับมาที่เดิมครับผมกลับมาใช้ชีวิตเราไม่ได้ยากจนขนาดนั้นถึงจะต้อง ไปเร่ร่อนอะไรขนาดนั้นนะครับเราแผ่นดินเราก็มีนะครับผมน้ำเราก็มีนะครับผมสมองเราก็มีนะครับผมอ่าเพียงแค่ว่าเรา ขาดทักษะหรือว่าความรู้แค่นั้นเองนะครับ ไป ขึ้นเฮา ไปเข้าห่มบัดตานี่ นะครับ จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับผมทุกสาขาอาชีพเนาะครับเนาะ สู้ไปครับผม ผมก็จมไปซั่นล่ะครับ อืมคันสิปล่อยคลิปใบ้ไปก็สิฟังบ่รู้เรื่องนะครับผมจักเฮ็ดอิหยังเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็สิว่าเนาะครับเนาะ อืมสิเว้าหยังก็บ่เว้าก็สิว่าเนาะครับเนาะก็เลยเว้านะครับ บ่มีหยังหลายครับผมอ่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาให้การสนับสนุนช่องน้อยๆนะครับผมช่องน้อยๆของผมสิเติบโตได้ก็ญ้อน พี่ๆน้องๆนะครับผมให้การตอบรับนะครับผมให้การ ตอบรับนะครับอ่าเว้าหลายก็น้ำลายแห้งนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมเป็น บรรยากาศบ้านๆครับผมผู้ใดมักคลิปบ้านๆแนวจั่งซี้นะครับผมเป็นคลิปสะอาดครับผมเป็นคลิปบ่มีพิษมีภัยหยังนะครับผม เป็นคลิปบ้านๆนอกเรานะครับคันมักก็แชร์ให้แหน่เด้อครับเพื่อว่าเปิดการมองเห็นให้ตัวผมเองแล้วก็ เพื่อนๆนำนะครับผม